อ่ะมา จะพามาดูงานอันที่เวลาเราทำแบบตั้งใจแล้วไม่ต้องไปเร่งไปรีบ นะไม่ต้องไม่ต้องเร่งนะครับเราทำเอาชัวร์เอาจบ งานออกมาเป็นแม่ ในงานย้ายแหนบ isuzu Hi-Lander นะครับหน้าสองหลังสี่ยางสองห้าห้าสิบพร้อมกับจัดโช้ค Red Wing นะครับแต่งาน แอตแทกฟอร์สของผมนะครับเก้าระดับอันนี้วันระดับสี่ ดูสไตล์การดัดแหนบ นะครับ นี่ไม่ต้องไปเปิดอะไรเยอะแยะนะสูตรผมนะครับ ไม่ต้องไปเปิดอะไรเยอะแยะ แค่นี้ความนิ่มก็มาแล้ว นะครับนี่ แค่นี้พอครับนี่ผมไม่เปิดเยอะไม่ผมเปิดไปทิ่มดึงทิ่มดิน นะครับแล้วก็เต้าโต้นะครับล่างบนเปลี่ยนให้นะครับอย่างนี้ นะครับ นี่งานนะครับย้ายแหนบอันนี้งานย้ายแหนบนะครับ ทำเอาชัวร์นะครับอย่างที่ผมบอกทำเสร็จผมล็อกเลิกเรียบร้อยแล้วผมก็ลงมาดูถ้ามันโอเคผมค่อยเชื่อมนะครับ คันนี้เกือบครึ่งวันนะครับใครจะบอกไม่ทันกินช่างมันนะครับ ผมเอาชัวร์ไว้ก่อนขอให้ลูกค้าไม่ กลับมาทำอย่างอื่นไม่ใช่กลับมาแก้อย่างเดิมอย่างเดิมครับอ่าดูเพลา อ่ะนี่ครับ ระดับ เพราะอะไรมันถึงเป๊ะก็เราล็อกเสร็จแล้วเราลงมาเช็คก่อนก่อนนี้เราจะเชื่อมยังไงมันก็เป๊ะครับนี่ ไล่มาผมให้ดูทีละทีละจุดเลยครับแล้วมาดูดิมันมีถอยมีอะไรไหมนะครับ นี่งานนี่ เนี่ยครับมันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ พอลูกค้าเห็นปุ๊บโอ้โห นี่เหมือน standard นี่นะครับ อ่ะแล้วมาดูระหว่างซุ้มล้อ นะครับ ว่ามันถอยมันอะไรไหมรถย้ายแหนบ อ้าวผมให้ดูทุกมุม อ่ะ คันนี้เปลี่ยนล้อด้วยนะครับเปลี่ยนล้อที่ผมด้วยเป็นยางด้วยอ้าวมาดูกัน เอาเอาคร่าวๆแบบบ้านๆสอดเข้าไปฝ่ามือนึงข้างหลังเอาข้างหน้า อ่ะฝ่ามือนึงอ่ะ แล้วดู เนี่ยอย่างนี้มันไม่น่าเกลียดเนี่ยนะครับ บางคันนี่ไหมผมแก้แม่โอ้โหจะถอยไปยังข้างหลังได้สี่นิ้วข้างหน้าหกนิ้วยังยัดยังโอ้โหหาพื้นที่ว่างยังได้เลย มันน่าเกลียดไปนะครับ แต่ปลายเพลาถอยมาซะโอ้โห ไม่ได้ว่าใครนะครับจะทำเนี่ย ผมช้านะย้ายแหนบเต็มที่นะวันละสามคันผมก็ค่ำแล้ว นะครับ แต่ผมเอาชัวร์ นะครับเนี่ย ทำแล้ว ลูกค้า happy ลูกค้ายิ้มลูกค้าเห็นไม่ใช่ ทำไปลูกค้าไม่นั่งปวดหัว นะครับเงินทองนะครับเขาเสียดายแล้ว เขาเสียแล้วเขาก็อยากให้มันได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่า เสียไปแล้วมาเสียความรู้สึกอีกนะครับ รถเขาก็เหมือนรถเราเลยครับ เนี่ย ถ้าจัดแล้วล้อถอยหลังเพลาโผล่ใครมันก็ขี่ไม่สบายใจนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยเนี่ยทรง เดี๋ยวผมไปรีเนี่ยไปลองขับ กับลูกค้า เดี๋ยวไปถามลูกค้าอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เอาแค่แค่นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวลงไม่ให้เลยคลิปนี้ลงนี้ไปก่อนเนี่ยทรง ยางสองห้าห้าสิบ นี่ผมเอาละเอียด นะครับ แล้วค่าแรงผมบอกเลยไม่แพงอย่างที่คิดถ้าเทียบกับเวลาที่ผมทำ นะครับผมลองโอ้โหไม่รู้กี่รอบลองแล้วลองอีกกว่าจะโอเคไหม นะครับ เนี่ย นี่คืองานของผมเอง ไม่ได้งานแก้ใคร นี่ ผมเต็มใจนำเสนอเนี่ย แล้วติมาได้เลยว่ามันไม่ดีตรงไหนนะครับ เพราะผมไปลองลูกค้าเอ่ยปากว่า happy นั่นคือ คำว่างานจบของผม นะครับฝากไว้ isuzu นะครับ ย้ายแหนบหน้าสองหลังสี่ยางสองห้าห้าห้าล้อเก้านิ้วตัวนี้นะครับ แล้วก็โช้ค หลังนะครับข้างหน้าใส่สตัด โช้ค Redwing ของผมนะครับเก้าระดับรอชมว่าจะเป็นยังไง นะครับออกมางานเป็นยังไงรอชมได้เลยกับตัวนี้ Isuzu Highlander เดี๋ยวจัดให้ สำหรับคนที่ชอบสายเตี้ย ตัวนี้ล้อเก้านิ้วออฟศูนย์นะครับ เอส ยู วี และกับยางสองห้าห้า ห้าสิบ กับทรงนะครับหน้าสองหลังสี่นะครับ Isuzu Highlander ครับใส่ ตัวนี้ ย้ายแหนบรอชมเลยนะครับงานตัวนี้ นะครับ Highlander นะครับทรงหน้าสองหลังสี่ย้ายแหนบนะครับ อันนี้คือผมตั้งเตาตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลยลงใส่ล้อลงรถก่อนจะเชื่อมนะครับ มาดูทรงแล้วก็ เช็คเพลาก่อนนะครับว่าเพลาตรงไหมนะครับนี่ มันงัดไหมนะครับ เช็คให้เรียบร้อย นะครับ นี่ไล่ไป นะครับ โอ้ยมองไม่เห็น นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับถ้ามันไม่ไม่ดีเราก็มาแก้ไขนะครับคลายตัวนี้เราค่อยเชื่อมนะครับแต่ถ้ามันโอเคเราก็เชื่อมเลยแค่นั้นแหละครับ แล้วปัญหา ล้อเดินหน้าล้อถอยหลังไม่เท่ากันมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ นี่เช็คได้เลยนี่ ทำอย่างนี้เพราะถ้ามีปัญหาเราก็แก้เลยแต่ถ้าไม่มีปัญหาเราก็จบงานขึ้นแล้วก็เชื่อม เสียเวลานิดเดียวนี่วิธีการของผมนะครับ แล้วจะไม่มีเลยปัญหาไอ้อะไรล้อถอนเดินหน้าถอยหลังเพลางัดเพลายันนะครับแค่นี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ทุกที่เขาทำแบบผมหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าทำแบบผม ผมไม่มีงานให้แก้แน่นอน จริงๆอันนี้คืองานผมเองไม่ใช่งานแก้ นะครับนี่ เพราะอะไรผมถึงไม่ลง งานของผมที่มันเสียเพราะมันไม่เสียเนี่ยผมรอบคอบเห็นไหม เนี่ย ทรงถ้าไม่ถูกใจก็จะได้ขึ้นเลยแก้ทีเดียวจบ ก่อนใส่ล้อใหม่ยางใหม่แค่นั้นเอง นะครับ ความพลาดมันจะไม่เกิด ถ้าเรารอบคอบฝากไว้ให้คิด นี่ครับเรียบร้อยงานย้ายแหนบนะครับ เอฟ ซี จากสมุทรสาครนะครับนี่ ไฮเลนเดอร์เอาให้ดูล้อก่อนพร้อมก็เปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่นะครับอันนี้ล้อเก้านิ้วออฟศูนย์ยางสองห้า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 นะครับ ทรงก็คือหน้าสองนะครับหลังสี่ นี่ครับพร้อมกับแก้ยางกินในนะครับจากขม้านะครับแล้วก็ ความนิ่มความนวลความกระด้างไม่ต้องห่วงนะครับคือผมจัดให้หมดนะครับอันนี้ยางสองห้าห้า สี่นิ้วนะครับ งานย้ายแหนบก็ถ่ายให้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็นี่สเต็ป ใส่โช้คเก้าระดับนะครับ เลสวินของผมนะครับดูงานแหนบงานอะไรของผม อันนี้ผมรีวิวให้ดูไปแล้วล่ะใต้ท้องนะครับว่างานผมเป็นยังไงอันนี้ผมให้ดูทรง ก็ประมาณนี้ ใครชอบทักมา งานจะจบไม่จบนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับคือ ความประทับใจของลูกค้า นะครับนี่เราไปถามเขาเลยนะครับ ว่าผมพาลูกค้าไปลองแล้วเป็นไง พี่สวัสดีครับ เป็นไงครับพี่
โอเคครับ จบครับ
โอเคไหม
จบครับ
หล่อไหม
หล่อครับ
ได้ตามต้องการ
ครับตามต้องการเลย
รอมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วจัดทรงใหม่เลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ลองขับแล้ว
ก็โอเคครับ
นิ่ม
ได้นิ่มมาก
ไม่มีกระด้างไม่มีกระโดกกระเดกคือว่า ใส่ไปก็คือเติมน้ำมันอย่างเดียวตอนนี้ไม่ต้องไปวิ่งไปแก้ไปอะไรแล้ว
ใช่ครับมาแก้แล้วครับจบเลย
เพราะอ่าเพราะจบหมด แก้ยงแก้ยางก็จบหมดแล้ว
ครับผม
ก็ ผมมารอแต่เช้าเนาะ
ครับ
นี่ก็ตั้งกี่โมงแล้วเนี่ย ก็บอกแล้วว่าผมช้าหน่อยแต่ชัวร์
ครับผม
ไม่อยากให้ไปแก้ไปอะไรล้อก็ไม่มีเดินหน้าไม่มีถอยหลังอะไรเลยนะครับเนี่ยเป๊ะ ใครอยากได้ทักมา อันนี้งานสร้างเองไม่ใช่งานแก้นะครับฝากไว้ด้วย